สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกลับมาพบกับครูนุชนะคะ ในเพจคณิตศาสตร์ครูนุชอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูนุชเตรียม อี พี สิบเก้า มาให้นักเรียนได้ลองทำดูนะคะ นักเรียนอาจจะเคยเห็นโจทย์ประมาณนี้ใช่ไหมคะ ติดรูทเยอะๆอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เรามาเริ่มทำพร้อมกันค่ะ โจทย์มีอยู่ว่ารูทสิบสองลบรูทสิบสองลบรูทสิบสองไปเรื่อยๆนะคะ เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการทำไม่ยากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นครูจะให้โจทย์นี้นะคะ มีค่าเป็น x นะคะ โอเค สมมุติให้เป็น x นะคะลูก ดังนั้นบรรทัดที่สองนะคะ เราจะได้ว่า รูทสิบสอง ลบกับตัวด้านในนี้นักเรียนจะสังเกตว่ามันก็คือค่า x นั่นเองใช่ไหมคะ ที่เราสมมุติใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่เลยค่ะ ลบ x โอเคไหมอ่าเราจะเห็นว่าตัวด้านในของเราคือ x ใช่ไหมคะ เราก็ใส่ รูทสิบสอง แล้วก็ลบ x เท่ากับ x นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเราจะแก้สมการนี้โดยการยกกำลังสองทั้งสองข้างนะคะลูก ยกกำลังสองทั้งสองข้าง เพราะฉะนั้นด้านซ้ายนะคะ square root ยกกำลังสองนะคะ ก็จะเหลือ สิบสอง ลบ x ถูกต้องไหมคะ ต่อไปด้านขวาก็จะเป็น x กำลังสอง ไม่ยากแล้วเนาะ จากนั้นเราก็ทำการย้ายข้างนะคะ ก็จะเป็น x กำลังสองบวก x ลบสิบสอง เท่ากับศูนย์ เอาละค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วก็ไม่ยากเช่นเดียวกันนะคะ ลูกๆลองดูนะ เราก็จะทำการแยก factor ค่ะ เป็นสองเล็บนะ เอาละค่ะ ตัวด้านหน้าของเราจะเป็น x กำลังสองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอะไรคูณกันได้ x กำลังสอง ก็จะกลายเป็น x คูณ x นะคะ แล้วด้านหลังของเราเป็น เป็นอะไรคะ ลบสิบสอง อะไรคูณกันได้ลบสิบสอง แล้วบวกกันได้บวก หนึ่ง x เพราะฉะนั้นคือเลขอะไรคะ เครื่องหมายน่าจะเป็นลบคูณบวกนะคะ แล้วก็เนื่องจากตรงกลางจะเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมคะ หนึ่ง x เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเอาสี่มาใส่ด้านนี้ สี่คูณสามเป็น สิบสอง นั่นเองค่ะ โอเค ตรงกลางได้ หนึ่ง x หรือยังคะ ได้แล้วใช่ไหมคะ อ่ะ เราลองทดสอบดูนะคะ หน้าคูณหน้าได้ x กำลังสองไหมคะ ได้นะคะ หลังคูณหลังลบสามคูณกับบวกสี่ได้ลบสิบสองไหมคะ ได้นะคะ จากนั้นใกล้คูณใกล้นะคะ ได้ลบ สาม x ไกลคูณไกลได้ สี่ x นำมาบวกกันได้ หนึ่ง x ไหมคะ ได้ หนึ่ง x ไหมคะ อ่า ตรงไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงกลางเราได้ หนึ่ง x พอดีเลย ตรงนี้ได้ หนึ่ง x พอดีเลย แสดงว่าเราแยก factor ถูกไหมคะ ถูกต้องเลยนะคะ เอาละค่ะ จากนั้นเราก็ทำการ เดี๋ยวครูลบแป๊บหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ จากนั้นเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะเตรียมตอบได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ย้ายข้างเลยค่ะ x เท่ากับ สาม กับลบสี่นะคะ แต่เนื่องจากตัว x ที่เราสมมุติเป็นโจทย์นั้นนะคะ ที่เราสมมุติให้โจทย์เป็น x นั้นนะคะ มันเป็นรากที่สองที่เป็นบวกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่าที่เป็นลบเราจะตอบไหมคะ ไม่ตอบนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยตอบ คือ สาม นั่นเองนะคะ ตัวเดียวเนาะ ลบสี่เราก็ตัดทิ้งนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ สาม เราจะได้ว่าโจทย์ของเราที่ให้มานี้นะคะ เท่ากับ x เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับอะไรคะ x ก็เท่ากับ สาม นั่นเองค่ะ โอเคไหมคะ เอาละเรียบร้อยนะคะลูก เอาละค่ะ ถ้าเห็นโจทย์แบบนี้นักเรียนทุกคนลองไปฝึกดูอีกรอบนะคะ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย